มาตะโกนร้องเรียกแม่ ขอข้าวกินแต่เช้าเปิดได้เปิด ขอข้าวกินอ่ะเอียกินแค่นี้เองเหรอลูก หืม เอียกินแค่นี้เองเหรอ ถ้าเอียกินแค่นี้แม่เปิดประตูแล้วเอียต้อง ออกไปเลยนะไม่งั้นเดี๋ยวปะปื๊ดมันออกมาลูก ปื๊ดได้ วิ่งไปวิ่งมา พันแข้งพันขากินเพบริน่าวันด้วยนะคะ คือมันกินตัวเดียวแม่อ้อมมาเห็นว่ามันกินแค่นิดเดียวด้วยแม่อ้อมก็เลยให้มันกินแล้วมันจะชอบ เปิดได้วิ่งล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 งอยู่นู่น <laughs> คนอื่นเขาก็โกรธสิคะว่าได้วิ่งอยู่คนเดียว เปิดได้ <laughs> ไม่ออกไปดูแตะเอียละ เดี๋ยวแม่จะให้กินข้าวแล้วลูกเข้าใจไหมอ้วน หึ หึ อ้วนมันน่ารักจริงๆหึ เนี่ย ดู นอนกิ้งเกือกอยู่เงี้ยค่ะวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมา เดี๋ยวจะให้กินอาหารเปียกแล้วลูกเข้าบ้านนะ แม่ออมอุ้มเข้าบ้านได้ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไปไหน แต่เอียไปหรือยังก็ไม่รู้ จะแย่งซีนกันค่ะ จะแย่งซีนกันอ่ะ ไอเอียยังกินไม่เลิกโอ้ยปึ๊ดงับขาแม่ปัดโธเล่น แรง เมื่อคืนนี้มีคนโทรมา ก็คนในหมู่บ้านนะคะเขาก็โทรมาขอซื้อทราย เสร็จเขาก็ถามแม่อ้อมว่ามีกระบะทรายไหมแม่อ้อมบอกว่าไม่มีไม่ได้ขาย เขาถามว่าขายหรือเปล่าแม่อ้อมบอกไม่ได้ขายเขาบอกเขาเพิ่งเลี้ยงแมว มาซื้อทรายแถมกระบะทราย <laughs> ปึ๊ดเลียไม่ได้นะลูกเลียของเอียไม่ได้นะ เอียกินหมดละ แต่เอียก็แบบเนี่ยแต่เอียก็ไม่ห่าง เอียกลับบ้านลูก คือเดี๋ยวแม่อ้อมต้องเอาปื๊ดเข้าบ้านแล้วก็เปิดประตูให้เอีย เปิดประตูเล็กอะค่ะ ไม่งั้นอะเอียมันจะไม่ออก จะเล่นที่รับเล็บ เห็นไหมอะปื๊ดเขารับเป็น เห็นไหมอะปื๊ดเขารับเป็นอะฮะ เอียรับไม่เป็นอะ ฮะเอีย เอียรับเป็นไหมล่ะ เอียรับเป็นไหม รับไม่เป็น ปื๊ดตากแดดแล้วนะ เอียรับเป็นไหม ตะวันร้องแล้วไปปื๊ดเอ้ยน้องจะกินข้าวแล้วลูก <laughs> ไอ้เอียจะตี <laughs> โอ้ยสงสารลูกแม่จัง ไม่มีใครจำลูกแม่ได้เลยมันปื๊ดมันนิสัยดีเกินไป นิสัยดีเกินไป